ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao Rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนพหลโยธินนะครับตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะครับ ด้านขวาจะเป็นสวนจตุจักรนะครับ สวนสาธารณะนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหมอชิตนะครับหมอชิตเก่า วันนี้มาดูบรรยากาศถนนพหลโยธินกันนะครับ จากห้าแยกลาดพร้าวนะครับ หรือว่าจากสวนจตุจักรนี่แหละไป เข้าไป อนุสาวรีย์ชัยนะครับ นี่คือ ด้านซ้ายจะเป็นหมอชิตนะครับหมอชิตเก่า เป็นลานจอดนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นสวนจตุจักรนะครับ ถนนไร้สายนะครับถนนพหลโยธิน เนี่ยสถานีขนส่งหมอชิตเก่านะครับอยู่ด้านซ้าย สมัยก่อนนี่มาดูนะครับเจ็ดสีคอนเสิร์ต เดี๋ยวนี้เขา ทำเป็นกรมการขนส่งทางบกแล้วนะครับสำหรับหมอชิตเก่า ออกขวานะครับก็จะไปถนนกำแพงเพชร อันนี้คือถนนพหลโยธินนะครับ คลองบางซื่อ มุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสะพานควาย สะพานควายนี่มีเมอรี่คิงนะครับสมัยก่อนนี่มีห้างเมอรี่คิงนะ มีโรงหนังด้วยนะครับ พหลโยธิน รามานะครับ นี่ครับมีห้างบิ๊กซีนะครับอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดนะ สะพานควายนะครับตรงนี้ อันนี้คือสี่แยกสะพานควายนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปสุทธิสาร เลี้ยวขวาก็ไป ปฏิพัฒน์นะ ก็พานั่งรถเลาะรถเที่ยวกันนะครับวันนี้ บรรยากาศดีนะครับ วันอาทิตย์นะ เวลาตอนนี้ก็แปดโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้อยู่ถนนพหลโยธินนะครับถนนไร้สาย ไม่มีเสาไฟฟ้าไม่มีสายสื่อสารแล้วนะครับเอาลงดินแล้วนะ โอ้พระก็ยังบิณฑบาตอยู่นะครับนี่ ธนาคารกสิกรไทยนะครับตึกนี้ แยกอารีนะครับนี่ ซอยอารี ก็รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็วิ่งกันได้สบายๆวันนี้ ยังเช้าอยู่นะครับ พาพี่น้องนั่งรถเที่ยวกัน นี่ครับแถวอารีนี่ก็จะมีตึก สูงเยอะเลยนะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นเส้นทางลัดนะ ไปออกวิภาวดีนะครับนี่ พหลโยธินซอยสอง สนามเป้านะครับ ช่องห้า สมัยก่อนก็เคยมาดูโลกดนตรีนะครับแถวสนามเป้านี่แหละ จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับ มันเปลี่ยนไปหมดนะครับนี่สถานีโทรทัศน์ช่องห้านะครับนี่ข้างหน้านี้ สนามเป้าก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ โลกดนตรีนะ นี่คือช่องห้านะครับ ลานโลกดนตรีนะครับ มาดูกันไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศถนน หนทางในกรุงเทพนะครับ นำมาฝากกันสำหรับ พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอยู่ใน กรุงเทพเองนะครับที่ไม่ได้ออกไปไหน หรือว่าผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็มาถึงอนุสาวรีย์ชัย สมรภูมิแล้วนะครับนี่